ไหนติดอะไร
เนี่ยพี่คุยกับเซรีเลยพี่เซรีตรงนั้น
พี่ต้องคุยกับสภาแต่ของผมออกแล้วนะ
มึงพากูไปเปลี่ยนชุดก่อนไปเดี๋ยวกูโดนปรับไปเถอะ
ไม่เป็นไร
ว่าไงเซเลน
พี่ดำคือ
ที่บอกว่าติดเขาติดสัญญาที่อย่าง
ใช่เขาติดสัญญาค่ะพี่ดำแล้วมันในสัญญามันเป็นเขียนว่าต้องเป็นพี่ดำเท่านั้นที่
นี่ไงพี่มาละพี่มาละ
แป๊บนึงนะ
คือตอนที่พี่คุยอ่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้องชื่อพี่เท่านั้นถูกปะ
ใช่ค่ะพี่ดำคนเดียวเท่านั้นครับ
โอเค
นะคะพี่หนาวค่ะพี่หนาว พี่ดำมาแป๊บนึงนะพี่หนาวมาตรงหนูสะดวกไหมว่างไหม
กินไดฟูกุก่อน
ใครก็ได้ครับขอหนึ่งคนตรงสลีนจ้า
ฮัลโหลครับเซรินแต่เมื่อกี้ผมถามสภาอีกคนนึงอะเขาบอกว่าพี่ดำออกแกมสัญญามาเป็นโมฆะไปเลยอะ
ไม่ถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะตอนคุยเป็นโลอ่ะ คือเอาสัญญาไม่โมฆะหรอกแต่สุดท้ายต้องเป็นชื่อพี่เท่านั้น ต่อไม่ว่าพี่จะอยู่ไหนก็ตามพี่จำได้
มันไม่ได้ทำในสัญญา มันไม่ได้ทำในนามแก๊ง
ถูกต้องถูกต้อง
ดำโอเวอร์คนเดียวอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับงั้นปืนดำ forever ครับ
มึงสองคนรักกูปะ
รักดิ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเต็มที่
ครับพี่
อยู่แล้วพี่
ไม่กับกูไม่เห็นมีใครพูดงี้บ้างเลยวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มีแต่คนแบบบอกกูที่เต็มเข้ามาจ่ายเงินแก๊งเสร็จแล้วกูก็ออกแก๊งอีกแล้ว
ยกเลิกสัญญาครับยกเลิก
ยกเลิกสัญญาของปืนครับไม่ใช่คำว่ายกเลิกเดี๋ยวใช้คำว่าอนุญาตดีกว่า
ฉบับ356ครับ
ใช้คำว่าอนุญาตดีกว่า
พี่จริตหนูยังเพิ่งเคยทำเลยพี่
เฮีย
งั้นแป๊บนึงนะ
เขาตอบมาว่าคือยาวๆพี่คือ
มึงตอบเขาไปว่าอะไรอ่ะ
ผมบอกว่าฟอร์เยอะเขาพิมพ์แต่ว่าคือ ยาวๆพี่
บอกเลยก็ไม่รู้ก็บอกก็ไม่รู้
จะมีสัญญาของน้องปืนนะครับอยู่
ไม่รู้
ใช่ไหมฉบับ356เหมือนพี่ดำเขาจะยกเลิกครับแล้วก็ออกแก๊งใช่ไหมครับพี่ดำเอ้ยออกแก๊งใช่ไหม
เอาออกแก๊งเอามาเข้าดูไว้สองคนนี้
นี่แหละครับน้องเกิดพี่ฝากก่อนพี่ขอทำของด้วยแป๊บนึงครับ
โอเคแป๊บนึง
ไอโจ
ก็เดี๋ยวดูบุญเกิดกันนะครับ
เอาเป่าหมามานี่476มาแบบเดียวกันป่าวะ
ดีนะเป็นคนที่ไม่มีกับมันมีแบบเดียวกันพี่มันเปลี่ยนสีได้เฉยในตัวเดียวเลยเป็นเป่าหมา
จะไม่เอาคุณนึกว่ามันมีสองแบบ
ไม่เอาให้กูก็ได้ไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อให้ผม
ให้ผมก็ได้พี่
เก็บใช้
ไม่มีเหมือนกัน
เพื่อนครับขอบัตรประชาชนหน่อยครับ
เพิ่งได้เมื่อวานเก็บ
ถ้ากูอยู่มาไม่เคยเห็นเป่าหมาเป่าแมวเลย
ดูบัตรประชาชนดิอีกที
ใช่ไหมครับคุณเกิด
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
โอเคครับ
ไม่ใช่มึงไอ้ไป
อ๋อพี่ เฮียเขาบอกว่า เปลี่ยนเรื่องนะเขาบอกอย่างเงี้ย
ทีนี้ตอบไป พูดไปว่าก็ตอบก่อนดิก็ตอบมาก่อนดิ
ไอ้
ก็ตอบมาก่อนดิบอกไป ทำไมเปถึงออกเปตีไปทำงานครับผม
พี่เป้ปะ
เจอกันไปตีโชคดีน้อง
เดี๋ยวผมกลับมาใหม่พี่อีก 2-3 เดือนเดี๋ยวมีคนเดินมาอีก
งั้นพี่ ส่งโฟลิดไปนะพี่
อย่าให้ผิดหวังในสัตว์
พูดมาส่งพวงหลีด
ชื่ออะไร
ส่งให้ใครเนาะ
ไม่ ผิดหวังอยู่แล้วพี่
แล้วที่นี่ใครเนี่ย
อ๋อที่เอาพี่เป้ออกเหรอ
โอ้ยเพิ่งให้ตังค์ไป100M จำกันไม่ได้แล้วมั้ง โอ้ย
ยืนยันมันออกยืนยันมันออกไปสองคนนะฮะ
จัดการมา
ออกแล้วออกแล้วพี่ดำพี่แต่ผมมีความลับบอกพี่นะ
อะไร
ตังในบัญชีผมมีไม่ถึงแสน
ก็เดี๋ยวกูจัดการให้บูอ่ะ
ใช่
ไม่มันไม่ได้หมายถึงบูมันหมายถึงตังค์
ตังเลยบูด้วย
โอ้ยเชี่ย
เนี่ย
ไปเบิกไปเบที่มัดเอา เออว่าไงไป
เขาบอกว่า ไม่อยากรู้แล้ว
อุ้ยมีงอนมีงอน ไม่ใช่ก็บอกว่าบอกมึงก็บอกมาดีบอกว่าก็บอกก็ตอบมาก่อนสิ
ครับ
ไม่ก็บอกถามว่างอนเหรอ งอนหนองอนหนอ
รอพี่
ถ้าเป็นผมผมจะพี่ว่าอ๋อได้พี่งอนอ๋อได้ไหม
ใช่ งอนอ๋องอนอ๋ออะ
ต้องถามพี่ดำเลยครับสัญญาน่าจะ
ยกเลิกแล้ว
ออกแก๊งไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับออกแกงครับ
โอเค อันนี้ให้ทำเรื่องเข้า
เอาเข้าดูไว้
ใช่ไหมครับ
สองคน
โอเคครับ
อะไรนะไอ้เชือก
สัญญาปื้ผมยกเลิกไปแล้ว
ยกเลิกไม่ได้มันเป็นชื่อกู
น้องเกิด
ไม่มันโมฆะไปแล้ว
มันโมฆะไม่ได้
ออกให้
โอเค
เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดอยู่มันไม่ใช่สัญญาแก๊งเออ
อ้าวไอ้
มันคือไม่
มิวบอกไอ้มิวบอกโมฆะ
มันคือสัญญากับพี่ดำคนเดียวไงคือถ้าเกิดจะไปแก๊งไหนหรือว่าจะออกแก๊งหรืออะไรก็คือต้องเป็นพี่ดำจัดการ
ถูกต้อง
แต่ถ้าในแก๊งนั้นไม่อยู่คือมันสามารถออกได้ก่อนเข้าใจปะแต่สัญญามันยังอยู่
พี่เชื่อรอแป๊บพี่
โอเค
ผมเข้าใจแบบเนี้ย
ไม่พี่แต่ถ้ามันกลับมาเราเอาสัญญาตายเนาะ
เออ
สัญญาตาย
ตายเลยเหรอ
เออเอาตายเลยมึงอะ
มันตัวติดกับพี่อยู่แล้วทั้งไอ้ปืนทั้งไอ้จูอ่ะไม่ใช่แค่ปืนหรอก
เนี่ยเขาบอกว่า
พี่ดำครับสัญญาของปืนนะครับมันคือสัญญาในนามแก๊งเซนเซนะครับพี่
อ้าวแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ทำในนามแก๊งนะ
ตอนนั้นทำในนามแก๊งเพราะว่าพี่อยู่แก๊งเซนเซครับ
ทำใหม่ก็ได้
ผมก็ยกเลิกไปแล้ว
ก็คือโมคะแล้วก็ทำใหม่เอา
เดี๋ยวค่อยทำใหม่
ถ้าสมมติ
จริงๆไม่ต้องทำแล้ว
มันเป็นโมฆะอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องทำแล้ว
โอเค
ไม่ผมทำยกเลิก
อันนี้งั้นอันนี้ผมทำเรื่องเข้าดูไว้เลยนะครับ
ใช่ว่างสองใช่ไหมใส่เข้าไปเลยครับ
น้องเกิดเอาปืนเข้าแทนสล็อตพี่เปตีก็ได้ครับอีกสล็อตหนึ่งเดี๋ยวพี่เอ้ยแป๊บนึงนะ
ของคุณเปตีสล็อต40ใช่ไหมครับ
เอาปืนเข้าแทนพี่หลงก็ได้แป๊บนึง ว่าไงจ้า จ้าลูก
น้องจากเอ็กใช่ครับ ไงต่อไงต่อไป
เนี่ยเขาบอกว่า เอาอะไรไปงอนไม่บอกก็ไม่บอก
บอกกันเนี่ยเขาเรียกว่างอนบอกดิกันเนี่ยเขาเรียกว่างอน แล้วมึงก็งอเขา ทีเนี้ย
นี่คืออะไรพี่เป็นแบบ
ได้หนึ่งยิ้ม
พี่เป็นอาจารย์อยู่อะตอนนี้
ไม่ใช่ไม่มีไร
เขายิ้มอะไรตรงนั้น
ทีนี้มึงก็ตอบไปว่าอยากให้อยู่ครับ
เออยิ้มอะไร
พี่เชือก
พิมพ์ต่อเลยเหรอพี่
โมคานะพี่สัญญา
โอเค
เมื่อกี้ว่าอธิบาย
อยากให้อยู่ครับ
ไม่มีปัญหา
นี่ถือว่ามึงรู้นะว่าเขาแบบ สำเร็จเทเมากับมึงอ่ะ เขามีอาการเขามีอาการ
เข้าใจแล้ว
เขามีอาการละ
ไม่แต่ขายสล็อตผมว่าโรเบิร์ตสมุกวีคือคำตอบ
ไปไกลเลยไปไกลเลยคนนั้นไปไกลเลย
อะไรนะครับ
ใครจะเป็นคนยืนยันเข้าดูไว้ให้
นู่นครับพี่ดำ
พี่ดำรบกวนขอบัตรประชาชนนะ
ครับผม
ไม่ใช่ทางนี้
อยู่งานแล้วพี่อินเวด
กูก็รอทำอินเวดอยู่เนี่ยกูจะเปลี่ยนชื่อจากเซนเซเป็นอินเวดอยู่
ทีเล็กโอเวอร์ด้วย เอาดิทีเล็กก็ดิ ตอนแรกก็มีตอนแรกไม่พูดเหรอทีเล็กไม่ดีไม่ดีไม่ดี เจ๊อยากใช้โอเวอร์เหรอ มึงมีครอบครัวอยู่ไม่ใช่เหรอ โบดี้โกด เชี่ยได้โฟกุเสีย
พี่ ดำครับเดี๋ยวสองคนนี้ต้องทำสัญญากับดูไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ไหนตอบยังตอบยัง
เขาบอกว่าก็มาหาดิฮ่า
นั่นเป็นไงเป็นไงเห็นปะโถเป็นไงไอ้เหี้ยสุดท้ายแล้วประโยคนี้เขาต้องออกจากปาก ก็เดี๋ยวพี่มาไอ้ไปมานี่ไอ้เดี๋ยวพี่มานึงมึงสองคนอะ เปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อน
ไม่เปลี่ยนรถเลยเหรอ
อ่ะเขาจะเปลี่ยนรถไง หรือมึงจะไปหาพี่ไปส่งเหรอวะพี่ไปส่งวะ ทีนี้ก็ที่เหลือมึงก็โซโล่เองเลย เนี่ย
เฮียทิ้งกันเลยเหรอ
ทิ้งอะไรก็เนี่ยเข้าแก็บแล้วนี่ไง นี่เขาเป็นคนเอ่ยปากทุกอย่างเลยเนี่ย ถูกปะล่ะ
ไม่แล้วเฮียทำอะไรเนี่ย
ก็นี่จัดการที่สองตัวที่นั่นไง
โอเคแล้วเสร็จเฮียมาหาผมนะ
โอเคไม่มันบางทีเขาอาจจะอยากต้องการความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ามันอยากจะชวนเขาไปจกบอร์ดกับพี่ก็ได้ไม่ว่า
ได้พี่
ตาย
โทษทีโทษที จะยัง
เหลือพี่ยืนยันให้มันเข้าแก๊ง
ยืนยันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ
<coughs> น้องสองคนกลับเซนเซไหมจนกว่าไอ้หลงจะรีใบอ่ะ
โอเค
เวทยังอยู่ไหมเวทอยู่เวทยังอยู่ มึงมีอะไรบ้างนายเปิดปืนนาโนไม้
ครับ ปากเขียวเผื่อพี่สนใจให้มันเป็นปากแดง
แต่เพื่อน
เดี๋ยวพี่กดตังค์ให้มึงก่อนมึงมีบูคนละกี่ใบ
ตอนนี้ผมมีสองพี่
ผมมี
ตัวกันในตู้อย่าง
ผมมีใบเดียว
กูดาวหนึ่งเดือนนะเปลี่ยนแท็กด้วย
ได้ครับ
มีสองนี่คือในตัวเอารวมในตัวด้วยดิ
ใช่พี่รวมละมีสอง
ในตัวก็หนึ่งครับพี่
ในตัวก็หนึ่งในตู้ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
ถ้ากับว่า800,000 ล้าน1 ล้าน 8
เนี่ย โกงเอ็กอะ เออคอยออกแก๊งโกงอย่างเยอะนะ
เดี๋ยวค่อยไปนี่ก็ได้ แต่กูกดตังค์มาแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมไปนะ thank you
ครับ
เริ่มมาขึ้นเริ่มมา
นี่ครับ
เอ้ยมึงไปเก็บตังค์เข้าบัญชีก่อนมานี่นี่ ผมอยู่กับพี่เสมอพี่ชาย ถ้ามึงมีปืนนะมึงมาแล้วไอ้เวท
ยกมึงก่อนเลยก็ได้
53พี่ ของผมสามชุด
ในตัวหนึ่งในตู้ห้าเบิร์ดเลข
ในตัวโอเค
114ครับ ในตัวหนึ่งในตู้ห้าโอเค
ครับพี่
ใครเนี่ยผู้หญิงนี่ใครเนี่ย
ไอรอน
รอนไงพี่ดาว
ตกใจนึกว่าใคร
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมพี่ save ชุดก่อนไหม
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนชุด save ชุดก่อน
โอเคครับ
save ไปทั้งเกาะชุดธรรมดาแล้วก็แบบสูท เวลาเปลี่ยนจะได้เปลี่ยนที่บ้านง่าย
ๆเกาะ hood
เกาะ hood
สูท
สูท
hood hood ไม่ต้อง save หรอกมึงจะใส่ hood กันไง
ปกติผมใส่ hood อยู่แล้ว มันไม่มีอะไร
อุ้ย
รู้ป่ะมันคือความฝันผมเลยนะที่ได้นั่งนีออนอะ
รถมันซิ่งจัดรถมันซิ่ จัด
พี่ขับจากสภาเต็มหลอดอะถึงร้านตัดถึงร้านเสื้อผ้าหายไป3 ขีด
โอเคเดี๋ยวพี่ไปซ่อมที่อู่
นี่อยากจะไปอู่อย่างเดียวเลยอะ
มากนะ อยากจะไปอู่มาก
คนเยอะ ก่อนเลข11นะส่วนชุดไม่รู้ไม่หาเอาไปเซฟมาทั้งสองเลยเดี๋ยวพี่มาลงไป
ได้ครับพี่ ไปอู่เหรอพี่
ลงดิร้อนลงสิ
มันเม่อพี่ <laughs> ฝากพกไปด้วยนะ
พกอะไรก็ยิงลงไปสิ
ไอ้มันต้องไปพี่ดาวเขาต้องไปซ่อมรถที่อู่เนี่ยทิ้งไว้ก่อน
ลืมบอกคอเต่าชมพู เฮ้ยคอเต่าชมพูนะคอเต่าชมพูนะ
ครับพี่
ครับครับพี่
ไม่ใช่มันไม่มี story ถูกปะล่ะมันจะไปใช้กล่องทรงกล่องซ่อมมันก็เปลืองใช่ปะล่ะ รถไปคงไปเคลือบอะไรอย่างเงี้ยไปขับบงบอร์ดอะไรอย่างงี้แล้วไอ้เหี้ยไปเขาไปไหนแล้ววะเนี่ย